ท่านผู้ชมคะไข่แดงเค็มนี่ใครๆก็อาจจะทำได้นะคะหลายๆคนนะคะมีหลายสูตรหลายวิธีนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวิธีการที่มันง่ายจริงๆค่ะไม่เชื่อตามพี่ปูมานะคะ แล้วก็การทำแบบนี้นะคะเวลาเราใช้ นิ้วเนี่ยนะคะตัดไข่ขาวพี่ปูว่ามันง่ายนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้พี่ปูมีคลิปดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะเกลือนะคะเกลือนะคะใส่ลงไปค่ะ สั้นๆนะคะมีเทคนิคดีๆก็เอามาบอกกันนะคะอันไหนที่พี่ปูชอบนะคะพี่ปูดูมาแล้วพี่ปูชอบนะคะมนุษย์มีการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายและสะดวกนะคะเราก็มาบอกกันนะคะ หลังจากพี่ปูใส่เกลือไปแล้วนะคะพี่ปูก็จะเกลี่ยนะคะให้พื้นนะคะเรียบเลยนะคะ ภาชนะนี่ก็คือพี่ปูใช้ใหญ่เลยมองอาจจะไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าพี่ปูอยากทำได้หลายๆชิ้นนะคะ หลังจากเกลี่ยแล้วนะคะก็ตักให้เป็นหลุมนะคะ เหมือนเราแคะขนมครกนะคะ พี่ปูก็ทำของพี่ปูได้ประมาณ12หลุมนะคะ ทีนี้อย่าช้านะคะทุบไข่เลยค่ะ12ฟอง ครบแล้วนะคะ12ฟองนะคะเกือบลืมถ่ายให้ดูนะพี่ปูเอาไข่แดงไปไว้ในเบ้าที่เราทำไว้นะคะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพราะว่าจริงๆมันแลดูเหมือนเละเทะนะคะแต่สำหรับ การทำแบบนี้นะคะง่ายสุดนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องเคลื่อนย้ายไข่บ่อยๆนะคะก็คือเอาจากนี้นะคะแล้วลงไปเลยนะคะ และแล้วนะคะก็ครบ12ใบอย่างที่เราต้องการนะคะดูสิคะก็สวยงามนะคะหน้าตาดีนะคะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะอันแน่อยากรู้สิทำอะไรนะคะเดี๋ยวดูเสร็จก็รู้เองละค่ะมุมเดียวรู้เรื่องนะคะเกลือนะคะที่พี่ปูตักออกไปเมื่อกี้โรยก่อนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ จริงๆมันก็มีหลายวิธีนะคะพี่ปูว่าวิธีนี้ง่ายสุดค่ะพอกระป๋องเราสูงนะพี่ปูก็ให้ดูยากเนาะพี่ปูแค่โรยเกลือนะคะให้ท่วมไข่นะคะไข่แดงที่พี่ปูใส่ไว้ แค่นี้ละค่ะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะอีก3วันมาเจอกันค่ะแหวกฟ้านะคะคว้าดาวเอ้ยไม่ใช่นะคะแหวกขุมทรัพย์นะคะมาหาซิว่าข้างในขุมทรัพย์เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะ หลังจากครบนะคะ พี่ปูใช้เวลาแค่2วันเอง แต่จริงๆที่พี่ปูไปดูคลิปนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลา3วันทีนี้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความพอใจของเราแล้วนะคะ ว่าเราพอใจหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่พอใจก็ไว้อีกวัน แต่พี่ปูใช้แค่2วันนะคะ ในส่วนตัวที่ทำเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาไข่เนี่ยไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็มาดูความสำเร็จของเราดีกว่านะคะ พี่ปูอาจจะขุดหลุมนะคะ แบนไปนิดนะคะ ไข่พี่ปูก็เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ แต่ก็ลูกทานได้สบายๆนะคะ จะเป็นของคาวของหวานเดี๋ยวเราไปคิดอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือที่เหลือนะคะ หลังจากพี่ปูเอาไข่ออกไปหมดแล้วพี่ปูก็จะปิดฝาไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ และแล้วนะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็ทำสำเร็จด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างที่ทำให้ท่านผู้ชมดูข้างต้นนะคะ เห็นไหมคะไข่เค็มของพี่ปูนะคะ สีสวยนะคะหนึบหนับเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ลูกกลมๆหน่อยก็ใช้เกลือเยอะหน่อยขุดหลุมให้มัน ลึกๆกว่านี้หน่อยนะคะ พี่ปูก็งกนิดนึงประหยัดเกลือนะคะ ไข่พี่ปูก็จะออกมาแบนๆแบบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ